เดี๋ยวเราไปชมผาเลียงหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้ขึ้นบันไดไปทางนู้น อ๋อนี่ผาเลียงหนึ่งอยู่แถวนี้ นู่นครับ ผาเลียงหนึ่ง เด็กๆขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ <laughs> เด็กๆขึ้นไปก่อนแล้ว นู่นครับ เด็กๆอยู่ข้างบนนู้นนะ โอ้โห เบฟเหนื่อยไหม โอ้ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย <laughs> โอ้แต่ว่าคนเดินถ่ายนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อ่ะอีกอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งครับเพื่อนๆ อึบ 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 ฮึบ ฮึบโอ้โหดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวย โอ้ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ โอ้ดูนะครับสกายวอล์คเขาสวนกวาง นะครับอันนี้ก็มีข้อระมัดระวังนะครับสะพานกระจก ตรงนี้ สวยมาก อากาศก็เย็นๆนะครับข้างล่างก็จะมียีราฟกับม้าลายนะครับ ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดเขาสวนกวางนะครับถ้ามองไป สวยงามนะครับโอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ สวยงามมากนะครับฝั่งนู้นเขาก็กำลังทำที่พักของ อุทยานนะครับและสวนสัตว์ก็สามารถมาพักได้ ไปกันต่อ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห ดูครับ มองไป มองไปข้างล่างโอ้ยสูงมาก นี่ครับอันนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับของ สวนสัตว์นะครับก็คือนี่เลยครับ มองเห็นวิวด้านล่าง อ๋อนะครับ โอ้ดูครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับช่วง ฤดูหนาว นะครับ โอ้นี่ครับจุดเช็คอิน จุดถ่าย นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็น ตลาด เขาสวนกวางแล้วก็จะเป็นภูเขาอยู่ ฝั่งลิบๆ อือสะดุดตากับอะไรกับเพื่อนๆนี่เลยครับ สกายวอล์กนะครับเป็น กระจกนะครับ สูงจัด เฮ้ย สูงมากนะครับตรงนั้นก็จะมีสกายวอล์กนะครับเพื่อนๆเอาไว้ ให้ทุกคนได้ถ่ายเช็คอิน อืมนี่ครับ
แต่ก่อนตอนนี้ไม่มี
นี่ครับเป็นสกายวอล์กให้นักท่องเที่ยวได้ชม นี่เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน อู้ เสียวมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์ก สกายวอล์กครับ
ไม่กล้าไม่กล้าเดินไป
โอ้ เสียวขายังไงไม่รู้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวจะ
โอ้ย นี่ครับ โอ้ยเพื่อนๆดู โอ้ยดู
นั่งอยู่ที่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวพาพายืนอยู่ตรงนั้นดิ
ตามมันกลัว
หันมา
แล้วก็วิ่งมาทุกคนนะวินวินวิน
วิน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 มานี่
วิน
พี่ถ่ายรูปให้ได้ไหม วินวินวินไปหาพ่อไปเดี๋ยวลุงจะถ่ายให้ นี่ครับน้องพาวบอกว่าอะไรนะพาวชี้ด้วย นั่งลงนั่งลงตรงนี้ ไม่นั่งลงตรงนี้เออ โอ้โหดูครับ พาวไปพอแล้วไปไป โอ้โหน่ากลัว โอ้ย เสียวเลยครับ ไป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  โอ้ โอ้ หายใจไม่ทั่วท้องเลย เออ โอ้ย ทางนี้ครับ <laughs> ข้ามจากสกายวอล์กเสร็จนะครับโอ้โห เสียวขาเลยนะครับ
ไปทางไหน
โอ้โหครับสวยงาม
อ่าปะจ้าปะจ้า
โอ้โหอันนี้เป็นบ้านพักบ้านพักเขาเอาไว้บริการนักท่องเที่ยวนะโอ้ minimal minimal นะพาว เราโอ้น่ารักดี น่ารักดี โซนบ้านพัก minimal minimal น่ารักน่ารักนะนะ
พ่อมึงทางผู้คนสวย
เออไปดูวิวฝั่งนู้นก็ได้ปะไปดูวิวฝั่งนู้น โอ้โห เจอสกายวอล์คเข้าไป ไม่ไหวครับไม่ไหว